พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงกล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ ทำให้มากซึ่งอานาปานสติกรรมฐานอยู่ ย่อมแทงตลอดธรรมที่ไม่กำเริบต่อการไม่นานนัก ธรรมห้าประการเป็นอย่างไรเล่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีธุระน้อย เป็นผู้มีกิจน้อย เป็นผู้เลี้ยงง่าย เป็นผู้มีความยินดียิ่งในบริขารแห่งชีวิต เป็นผู้มีอาหารน้อย และประกอบความเป็นผู้ไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง ย่อมเป็นผู้มีความง่วงนอนน้อย ประกอบความเพียรเป็นผู้ตื่นอยู่ ย่อมเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัด เป็นผู้อยู่ในเสนาสนะอันสงัด ย่อมพิจารณาตามจิตที่หลุดพ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ทำให้มากซึ่งอานาปานสติกรรมฐานอยู่ ย่อมแทงตลอดธรรมที่ไม่กำเริบต่อการไม่นานนัก นี้เป็นพระวาจาที่พระศาสดา ทรงกล่าวถึงองค์ประกอบ สำหรับบุคคล และชี้ทางบอกแก่พวกเรา ถึงองค์ประกอบ <coughs> ในการเจริญสมาธิภาวนา ด้วย อานาปานสติกรรมฐาน องค์ประกอบ อันที่หนึ่ง ดังที่กล่าวว่า เป็นผู้มีธุระน้อย เป็นผู้มีจิตน้อย เป็นผู้เลี้ยงง่าย และยินดีในบริขารแห่งชีวิต เป็นผู้บริโภคอาหารแต่พอดี ไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง เมื่อบริโภคอาหาร พอดีกับร่างกาย ไม่เห็นแก่ความ กินมากเกินไป ก็ย่อมมีอานิสงส์ในการเป็นผู้ มีความง่วงนอนน้อย เป็นผู้ยินดีในบริขารแห่งชีวิต เป็นผู้ไม่มีธุระ สิ่งอื่นธุระคือการคันธธุระวิปัสสนาธุระ ไม่ไปทำการงานอันอื่น ยิ่งไปกว่าเป็นผู้ประกอบความเพียร หมั่นภาวนาศึกษาจิตใจตน เป็นผู้ เลี้ยงง่าย เป็นผู้เลี้ยงง่าย เช่น เรียกอีกอย่างว่าเป็นผู้สันโดษ อยู่ในสถานะเช่นใดในสถานที่เช่นใด ก็ มีตาม ได้อย่างไง อยู่อย่างไร ตามมีตามเกิด ไม่ขวนขวายจนเกินไป เพราะไม่ใช่ธุระ นั้นเรียกว่า เป็นผู้เลี้ยงง่าย นอกจากนั้น ย่อมเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัด ผู้ใคร่ต่อการเจริญอานาปานสติกรรมฐานให้สมบูรณ์ การอยู่ในเสนาสนะอันสงัด เฝ้าดูจิต เฝ้าดูลมหายใจเข้าออก ความสงัด เงียบ ในราวป่าก็ดี จะส่งผลให้การเจริญอานาปานสติ รู้เห็นลมได้ง่าย อันนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ฝึกมาท่านทั้งหลายจึงแสวงหาปีกวิเวกไปอยู่ป่าช้าป่าชัด ไปอยู่โคนไม้ไปอยู่ถ้ำภูเขา เมื่อไปอยู่ในสถานที่เช่นนั้น สามารถจะได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองและก็รู้ลมหายใจ เข้าใจออกได้ง่าย เพราะฉะนั้น พระศาสดาจึงกล่าวว่า องค์ประกอบของการเจริญอานาปานสติ เบื้องต้นสำหรับบุคคลที่ ถือว่าพวกเราเป็นผู้สะสมบารมีในการเจริญตรงนี้มาน้อย ก็ต้องอาศัยเสนาสนะอันสงัดป่าช้าก็ดีป่าชัดก็ดีภูเขาเงื่อมผาก็ดี หรืออยู่ในป่าที่วิเวกวังเวง ก็จะทำให้เป็นคนมีสติมาก ความกลัว กลัวผีสางนางไม้หรือสัตว์ร้ายมากระทำ ก็จะเป็น เหตุผลให้เป็นคนตื่นตัวอยู่ตลอด